อ่านะครับปั๊มนะครับ สองแรงพันห้าร้อยวัตต์นะต่อเป็นที่เรียบร้อยจนมืดค่ำ นี่ก็ลอง switching เนาะ โอ้ยความสูงพี่น้อง ถังต่อเรียบร้อยท่อเทอเนาะ บนหลังคาบ้านเนาะ มีความสูงนะนี่หลังคาบ้านนะ สี่เมตรครับผมบน อยู่ข้างล่างเลยเนาะปั๊มอยู่นั่นเนาะ ข้างล่างนู่น ก็ใช้ switching นี่ครับต่อท่อต่อว่าวเรียบร้อย ความจำเป็นครับมันใส่น้ำเนาะ เทศกาลปีใหม่ก็มาเร่งให้เพิ่นนะครับ ความจำเป็นก่อนเอาความจำเป็นก่อนนะท่านที่รอคอยก็ อดใจรอครับเบิ่งนี่ท่อสองนิ้วนะแนมไปหน่อยๆเบิ่ง ความสูงสี่เมตรเบิ่งต้นทุเรียน พุ่นนะเห็นไปเบิดเลยแหละครับ อ๋อพุ่นนะ หลังคาบ้านเบิ่งพุ่นนะว่าบ้านอยู่ทางต่ำ นะครับอาจจะบ่ชัดเนาะ นี่ก็เราจะขึ้นเบรกเกอร์ดูน้ำจะขึ้นนะยังบ่ทันได้ อ่า เทสน้ำเทสหยังเลยนะครับก็ต่อตามสายท่อลูกลอยตัดนี่ ติดลูกลงลูกลอยนี่เต็มแท้งตัดอัตโนมัตินะครับผม อ่าก็แผงนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ mono half cell นะครับผม สี่แผ่นอ่า ก็พันห้าร้อยวัตต์เนาะผมจะลอง ปั๊บ ครับโอ้กระแส กระแสบ่หลายครับหนึ่งรอบมันเท่าใด รอบนะครับ นี่นะครับเบิ่งเสียงน้ำจะขึ้นทางบ่ครับพี่น้อง สวิตชิ่งเนาะ สองพันแปด สองพันแปดร้อยรอบเนาะ อืม สามสามก็ มาแล้วครับเสียงน้ำมาแล้ว เสียงน้ำมาแล้วพี่น้อง เต็มทางกับตัดนะครับแต่เป็นความจำเป็นก่อน เออพี่นะ เออปล่อยน้ำขึ้นแล้วครับ แรงมากครับพันห้าร้อยวัตต์ แต่ว่านี่สวิตชิ่งนะครับ เออแต่แผงแห้งกว่านี้อีกนะครับผมนี่ก็คือปล่อยน้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นแทงแล้วนี่ก็ใช้ไฟ ใช้ไฟฟ้าเพิ่นน่ะสายปั๊มเก่านั่นแหละ นะครับเพิ่นจะงดโซลาร์เซลล์เพราะว่าโอ้เปลืองค่าไฟหลาย ต้นสมงสมโอเบิ่ง นะ หลายลูกเลยแหละนะ ข้างล่างสูงนะ ใส่ลูก โอ้แห้งมหาศาลแน่นอนนะครับนี่ แรงแน่นอนเนาะ อ่ะเอาความจำเป็นของเพิ่นก่อนนั่นนี่ก็คือเทศกาลมันบ่มีน้ำใช้นำเพราะว่า อ่าถ้าดึงปั๊มมันขึ้นปั๊มตัวนี้คือใส่ในบ้านพร้อมนะครับใส่ในบ้านพร้อม อันนั้นก็น้ำขึ้นแทง สองพัน ลิตรนะครับ สองพัน ลิตรอ่ารับประกันสิบห้าปี ครับ เพราะการรับประกันเขา ห้าปีเนาะถังเนาะ สองพัน ลิตรนะครับผมวันนี้เลย ครับปั๊มน้ำก็รับประกันสองปีนะครับดูแลตลอดชีพกันตภณโซล่าเซลล์ เปิดไว้เนาะได้น้ำเต็มถังเลย มาอีกรอบไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ทางล่าง โอ้สูงพี่น้องเบิ่ง โอ้ ความสูงสูง โอ้แข็ง เนาะ ก็จะลง รอบปั๊ม อ่ะเดี๋ยวผมจะลงนะพี่น้องเนาะ อะไรตามนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันตอนกลางวันนะครับผมสนใจก็โทรสอบถาม แรกแรกที่โทรเบอร์ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับ อ่า แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับโดยทั่วโลกนะครับทั่วโลกนี่หมายถึงคนที่อยู่ต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศเนาะ อ่าเพิ่นให้ไปติดตั้งโทรไลน์โทรหยังมา ให้ไปติดตั้งบางทีเพิ่นก็ฝากข้อมูลข้อความส่วนมากไลน์ผมบ่ค่อยได้ รับบางทีเฮ็ดงานนะครับฝากข้อมูลข้อความไว้ อ่าก็โทรคุยกันให้มาติดตั้งอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ประเทศไทยแหละ อ่าให้พี่ให้น้อง พี่ป้าน้าอาเพิ่นลูกหลานอยู่ไร่อยู่นา อ่าคือคนไปนอกนี่แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์โดยทั่วโลกนะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์นะครับมันจะขึ้นกันตภณคนคิดได้ถือปั๊มตัวใหญ่นะโทรสอบถามกันที่เบอร์โทรได้ตลอดนะครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดอ่ะลำลากันไปครับ เก็บงานให้เพิ่นนะทีมงานก็จะได้พักผ่อนนะครับนี่ทำปูครับพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ เร่งให้เพิ่นก่อนเนาะจำเป็นน้ำใส่บ่มี อันนี้เจ้าที่สองที่เร่งให้เนาะเร่งน้ำให้จนมืดจนค่ำบางทีเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะขอบคุณครับ อ่ะนี่นะครับผมทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์ บันไดอย่างแข็ง นะสองมิลที่ข้านอย่างนี้พี่น้อง เสากบหน้าหกนะครับ หน้าหกนิ้วสร้างกำลัง ดำเนินการขึ้นโค้งขึ้นแผงเนาะสี่ร้อยห้าสิบวัตต์สี่แผง ปั๊มแฮนดูลู พันห้าร้อยวัตต์หรือสองแรงครับ นี่นะ อ่าเป็นนิ้วครึ่งนะครับนี่ นะครับ หกถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์โอ้โห หักเลยพี่น้องเลย ตัวยาวสูดดูดน้ำลึกนะครับ แฮนดูลูนะครับนะ อ่า เพราะว่าพี่ว่าพี่ๆลงมาได้ตัวใหญ่ตัวนี้ ปั๊มเขาเป็นหน้า ไอ้บริเวณปั๊มขออภัยบ่อนะครับ บ่อเก่าเขาเป็นสี่นิ้วนะครับ ลงทอนิ้วนิ้วหนึ่งนะครับ สูบน้ำ นี่ครับ ท่อหนาได้ผมใช้ท่อหนาเลยเนาะ แปดจุดห้าพี่น้อง แปดจุดห้านะครับ ดูกันมาไล่อำลายเลย แปดจุดห้านะครับ ท่อน้ำลาว นี่ครับ พี ที แปดจุดห้า นะครับ จำนวนสิบท่อน สี่สิบเมตร อันเก่าเพิ่นก็ดึงไปหกแล้วนะ อ่ะหกท่อนเนาะ ท่อหนึ่งนิ้วนะครับ แต่ว่าเสียค่าไฟฟ้าบ่ไหวนะครับ เสียค่าไฟฟ้าไม่ไหว เพราะว่าเพิ่นลดจนส้มโอนี่ ลดฉะนั้นวันไหวพันผืดเลยนะครับ ผมก็กินไปหลายลูกแล้ว นี่ตอนนี้ก็จอง <laughs> คุณนะครับอ่านต้านเลยคุณนะเออพี่น้องช่างภูได้กินกี่ลูกแล้ว
ยัง ครึ่งลูกว่ะ
เออ โดนไอ้ร่วมเลย
เดินรวม
<laughs> นะครับผมนี่อ่ะทีมงานกันอยู่นะครับแผง ที่คานยังสวยยังกูนะครับสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ สี่แผงนะครับซ่อมแบบสูบเต็มถังแล้วก็ตัด แต่น้ำลงเนี่ยถังจะเป็นนู่นถังอยู่นู่นนะครับ สองพันลิตรนะครับ สองพันลิตรนะ ก็จะส่งลงมา นิ้วครึ่งคือนิ้วครึ่งลงนิ้วครึ่งเต็มก็จะเฮ็ดน้ำหยดหรือยังเขาในบ้านมันพร้อมเพราะนี่สูงนะครับ นะสูงสี่เมตรด้วยนะสูงขนาดอยู่ร้านผมนี่ อ่าร้อยห้าสิบเซนก็เมตรครึ่งนี่ก็อู้ไหลสนั่นพันพืชเลย อันนี้สี่เมตรนะครับลองเบิ่งนี่ถังสองพันลิตรพร้อม ทางลงมานะครับ อ่านะครับอันนี้อันเก่ามันใส่ไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวจะมาทำการดึงขึ้นเนาะพี่น้อง สิบสองท่อนเลยพี่น้อง สิบสองท่อนคูณสี่ดู สิบสองท่อน สิบท่อนก็สี่สิบเมตร สี่สิบแปดเมตร อืมสี่สิบแปดเมตร นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน น้ำขึ้น
ซื้อมาใหม่
นะครับนี่ยังไม่ได้เก็บงานดีนะครับให้เพิ่นจำเป็นใช้น้ำไปก่อนเนาะอืมได้ประมาณนี้ก็รัดสายรัดไปก่อนนี่เอาเส้นนี้น้ำเป็นแท่งเนาะ ท่อคุณนู่น นะครับ อู้น อ่า ครับ ใช้ไปก่อนพี่น้องแล้วก็ต่อ ท่อลงมา เขาก็โตท่อรถเก่าเพิ่น อะไรเก็บงานเนาะ อืม ตัวท่อเก่าสี่หุ่น แบบนี้ ในบ้านครับ นี่ในบ้านเพิ่นแต่แรงดันสองนิ้วก็สิดันได้ละ ดับหนึ่งได้ท่อน้อยครับผมเอามาเปลี่ยนเมนเปลี่ยนอย่างใหม่เนาะ ทั้งสี่หุ่นทั้งรถเอ่อทุเรียนสมโอเพิ่นอยู่นี่แหละนี่ นะครับ อ่ะ โอ้หลายครับพี่น้องหน่วย เงาไปพุ่นเนาะตอนกลางวันพุ่นละ ลงทุเรียนส้มโอนะครับก็ตามนี้เลยความสูง ครับเอาความจำเป็นให้เพิ่นก่อนเนาะท่านที่รอคอยก็ตามลำดับครับผมเนาะ